อ่านี่ก็จะเป็น อีกหน่วยหนึ่งของอุทยานนะครับ หน่วยพิทักษ์อุทยานแก่งก้อครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่มีแพพักนะครับ อ่าตรงลำน้ำปิงเลยนะ แพนี้ก็จะเป็นแพลากได้เหมือนแพที่เมืองกาญนะ ลากชมวิวไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะมี ที่จอดรถลานกลางเต็นท์ห้องน้ำ เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำปิง มีแพมีแพขายอาหารของเอกชนนะครับ แล้วก็แพที่พัก ของอุทยานก็มีแพที่พักเหมือนกันนะ ก็ติดต่อสอบถามได้ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณจุดชมวิวแก่งก้อนะครับ ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดถนนแล้วครับ ตรงนี้ก็จะมีเรือนแพไว้บริการทั้งอาหารและก็ที่พักนะ แล้วก็พา ล่องน้ำปิงนะขึ้นไปที่ บริเวณเขื่อนภูมิพล จังหวัดตากนะครับ